สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายอำเภอ381ตำแหน่งทั่วประเทศนะครับ เป็นคำสั่งที่ออกมาเมื่อวันที่7มกราคมที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะข่าวแต่งตั้งโยกย้ายในอำเภอทำไมต้องเอามาบอกมันเกี่ยวกับปืนยังไงนะฮะ อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวเต็มๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า นายอำเภอเนี่ย มีฐานะเป็น นายทะเบียนอาวุธปืนสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ การที่จะขออนุญาตซื้อปืนหรือมีปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องไปทำเรื่องขอใบอนุญาตที่อำเภอนะครับ แล้วนายอำเภอเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาออกใบอนุญาตนะครับ การแต่งตั้งโยกย้ายในอำเภอเนี่ยก็เท่ากับว่า เปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนนายอำเภอ มันก็ อาจจะเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นทั้งวิกฤตในการขอปืนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า มันคือยังไงนะครับ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายท่านนะสอบถามเข้ามาตลอดนะครับบอกว่าขอใบอนุญาตซื้อปืนขอป.3 ไม่ได้เลย ที่บ้านที่อำเภอที่อยู่เนี่ย นายอำเภอไม่เซ็นให้นะครับ ถามผมว่าจะทำยังไงดี ผมก็แนะนำไปอยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือให้เราเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านไปอำเภออื่นไปที่อื่น ที่ออกใบป.3 ง่ายๆนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ มีหลายคนทำแบบนี้กันเยอะนะครับ ขอไม่ได้ก็ย้ายที่อยู่ประมาณนั้น แล้วอีกกรณีหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือถ้าเราไม่ย้ายไปเองเราก็ต้องรอในอำเภอย้ายนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในข้อที่2ในช้อยที่2ก็คือในอำเภอย้ายแล้วนะฮะ381 ตำแหน่งทั่วประเทศเนี่ย มันก็ไม่ทั้งประเทศนะ บางอำเภอก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ยังคนเดิมนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ข่าวไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับท่านลอง คลิกเข้าไปอ่านดูนะว่าอำเภอที่ท่านอยู่เนี่ยมีการโยกย้ายหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดมีการโยกย้ายก็อยากจะให้ท่านลองไปขอดูนะครับลองไปยื่นขออีกครั้งหนึ่งเผื่อนายคนใหม่จะใจดีนะครับจะไม่เข้มงวด นะอย่าเพิ่งถอดใจไปซื้อปืนเถื่อนไปเล่นปืนเถื่อนนะครับ หลายท่านก็บ่นเหมือนกันว่า ปืนมีทะเบียนถูกต้องถูกกฎหมายเนี่ยขอยากจังเลยไปซื้อปืนเถื่อนดีกว่าไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เอกสารนะครับ จริงๆมันก็ถูกของท่านนะก็เข้าใจบางท่านต้อง มีปืนไว้ใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แต่การที่หันไปเล่นปืนเถื่อนเนี่ยมัน ผิดกฎหมายนะครับ โดนจับขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะรอการลงโทษหรือรอลงอาญาเนี่ยน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะจับติดคุกเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีกับตัวท่านเองเพราะถ้าติดคุกเลยมันก็จะมีประวัตินะครับ ในข่าวคำสั่งนี่นะครับเขาบอกว่า ให้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งในวันที่ 13 มกราคม 2568 นะครับวันนี้วันที่ 11 นะครับที่ลงคลิปเนี่ยก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปรับตำแหน่งนะ ถึงแม้ว่าจะไปรับตำแหน่งในวันที่ 13 แต่โดยส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ย นายอำเภอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมา จะไม่ค่อยเซ็นใบอนุญาตป.3 อาวุธปืนทันทีนะครับ น่าจะเว้นช่วงสักประมาณ 1-2 เดือน ถึงจะเริ่มมีการเซ็นใบอนุญาตให้นะครับ เท่าที่ผ่านมาเท่าที่ทราบจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นท่านเองก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับต้องเว้นช่วงหน่อยให้นายอำเภอท่าน เข้าที่เข้าทางซะก่อนนะครับประมาณนั้นเพราะว่าโยกย้ายมาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมีการ จัดระบบระเบียบกันใหม่นะครับประมาณนั้นแหละ น่าจะประมาณเดือนกุมภามีนานะครับ เป็นอย่างช้าท่านก็ลองไปยื่นขอดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อจะได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับบางท้องที่เนี่ยนายคนเก่าไม่เซ็นเลยเข้มงวดมากนะครับการที่ได้นายอำเภอคนใหม่ไปเนี่ยก็ ถือว่าเป็นโอกาสในการที่เราจะได้ลองยื่นขอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นวิกฤตก็ได้นะครับ สำหรับบางอำเภอที่ นายอำเภอท่านนั้นเนี่ยท่านเก่าเนี่ยออกง่ายนะครับใจดีนะ คือขออะไรก็ได้แบบเนี้ย แต่จู่ๆก็โดนโยกย้ายคนอื่นมาแทนซึ่งคนที่มาแทนนั้นเนี่ยก็ อาจจะเข้มงวดนะครับ <laughs> ขอยากแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตแหละนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็มีคำแนะนำให้นะครับก็คือคำแนะนำข้อที่1นะครับ ให้ท่านย้ายทะเบียนบ้านไปที่อื่น <laughs> หรือถ้าเกิดท่านไม่สามารถที่จะย้ายได้ไม่มีที่ให้ลงนะครับ ก็ เนี่ยตามข้อ2นะครับ รอนายอำเภอย้ายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคำสั่งย้ายกันมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผมทราบนะครับการย้ายรอบเนี่ย381ตำแหน่งเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีคำสั่งโยกย้ายมาอีกล็อตหนึ่งนะครับยังย้ายไม่หมดยังย้ายไม่ครบนะ น่าจะมีมาอีกล็อตหนึ่ง ท่านก็ต้อง รอติดตามข่าวสารนะครับผมคงไม่ได้มาทำคลิปแจ้งให้ทราบแบบคลิปนี้นะครับท่านต้องรอติดตามข่าวสารด้วยตัวท่านเองนะฮะ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวบอกเล่ากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่านายอำเภอคนใหม่จะใจดีกับทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ